เพื่อนเอ๋ยแม่นเพื่อนไม่ดีหม่องใด สาวจังหลงไหล สนใจฝากคำพร่ำมา ม
เสียงีดี
ปิกอัพขี่
เออ
หรือมีดีตรงที่หน้าตา
เออ
จึงมีคนคอยห่วงหา ฝากคำมาอ้อนมาอ้อย
โอ้ย
อยากมีคนเว้า
เออ
กับเขาเข้ามาคิดฮอด
อืม
ฝากคำหวานมาอ่อนอ่อน
จัง
ให้ฟังมึงเนจักหน่อย
โอ้ย
คือสิมีเอง
นี่ นี่
หัวใจเฮ็ดให้โตลอย อยากฟังจากคำน้อยๆเสียงค่อยๆว่าคิดฮอดแฮง ไหนก็ไหนก็